ตอนที่ 3469 กินเป็นเพื่อน นี่เป็นน้ำแกงบำรุงเหมาะให้เจ้ากิน จินเสวียซางกล่าวตักออกมาถ้วยหนึ่งก่อนวางตรงหน้านาง นี่เป็นน้ำแกงบำรุง แล้วนั่นกินแล้วได้อะไรหวันเยียนเชียนหวาชี้น้ำแกงตุนอีกหม้อหนึ่งถามอย่างไม่สบอารมณ์จินเสวียซางมองครั้งหนึ่งบำรุงครรภ์แล้วนั่นล่ะนางชี้อีกหม้อหนึ่งพลางถาม สงบใจและทำให้ปอดชุ่มชื้น ช่วงนี้นางอารมณ์ไม่ค่อยดี เพลิงผลาญหัวใจ เขาถึงให้คนตุนน้ำแกงพวกนี้อย่างไรเสียล้วนเหมาะสำหรับสตรีตั้งครรภ์ครั้นฟังจบ หวันเยียนเชียนหวาก็โมโหจนพูดไม่ออก นางสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ยืนขึ้นแล้วหมุนกายเข้าเรือนไปอีกทันที อีกทั้งยังลงกลอนประตูด้วย ถือเสียว่ามองไม่เห็นเสียเลย เห็นดังนั้นแล้วจินเสวียซางก็มุ่นคิ้วจ้องมองน้ำแกงตุนบนโต๊ะเหล่านั้นครู่หนึ่ง อย่างน้อยก็ต้องกินสักอย่าง ไม่กินเอากลับไปอยากกินก็ไปกินเองน้ำเสียงของวันเย็นเชียนวาดังออกมาจากในห้องเฟิงจิวที่เดินเข้ามาได้ยินเสียงนั้นพลันหัวเราะเสียงเบาอย่างอดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอีกนางชำเลืองมองข้าวของพวกนั้นบนโต๊ะเลิกคิ้วและเดินไปข้างหน้าก่อนมองไปทางจินเสวียซางของมากมายขนาดนี้เจ้าให้นางกินหรือ ตั้งแต่เช้านางกินน้ำแกงตุนไปแค่ถ้วยเดียวจินเสวียซางกล่าวเฟิงจิวฟังแล้วยิ้มข้าออกจากบ้านมาไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากน้ำแกงบำรุงครรภ์แล้วน้ำแกงอย่างอื่นที่ข้ากินได้นางพูดพลางตักน้ำแกงถ้วยหนึ่งพร้อมทั้งตะโกนบอกวันเย็นเชนวาที่อยู่ในห้อง ท่านพี่ท่านออกมากินเป็นเพื่อนข้าหน่อยเถอะวันเย็นเชนวาได้ยินว่าเฟิ่งจิวมาแล้วกำลังคิดจะออกมาทว่านึกขึ้นได้ว่าจินเสียซางผู้นั้นนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับตอนนี้ได้ฟังเฟิ่งจิวตะโกนเรียกนางให้ออกไปกินน้ำแกงเป็นเพื่อน นางคิดแล้วก็เปิดประตูเดินออกมาในที่สุดเด็กคนนี้นี่นะเหตุใดไม่กินอยู่ที่บ้านใหญ่ต้องมากินที่นี่น้ำแกงแบบนี้มีอะไรอร่อยกันวันเย็นเชนวาพูดด้วยความรังเกียจจากนั้นกล่าวกับเลิงวาว่าเจ้าไปให้ที่ห้องครัวทำอาหารมาสองอย่าง แล้วยกข้าวสองถ้วยมาด้วยนายหญิงของเจ้ากินน้ำแกงอย่างเดียวไม่อิ่มแน่เลิงวายิ้มและตอบรับจากนั้นค่อยเดินไปทางห้องครัวเฟิงจิวลองชิมน้ำแกงเอ่ยขึ้นว่าท่านพี่น้ำแกงนี้ตุนได้ไม่เลวเลยท่านลองชิมดูสิเฟิงจิวบอกและให้นางกินเล็กน้อย เห็นว่าเป็นนางวันเย็นเชนวาถึงได้ไม่พูดอะไรรับมากินครึ่งถ้วยเล็กใครเราจะรู้ว่าเพิ่งกินเสร็จน้ำแกงอีกถ้วยหนึ่งก็ถูกดันเข้ามาอันนี้ก็ไม่เลวจินเสวียซางกล่าวดันน้ำแกงบำรุงครรภ์มาถึงตรงหน้านางกลับเห็นนางหน้างำขึ้นมาทันทีเฟิงจิวเห็นภาพนี้อดหัวเราะไม่ได้นางไม่ได้บอกให้อีกฝ่ายกินน้ำแกงเพียงพูดว่า ท่านพี่ท่านยื่นมือออกมาข้าจะจับชีพจรให้ท่านดูว่าเด็กเป็นอย่างไรบ้างครั้นฟังเฟิงจิวพูดหวันเยียนเชนวาระงับอารมณ์โกรธในใจและยื่นมือออกมาก่อนจะกล่าวด้วยความเป็นกังวลเล็กๆว่าเจ้าดูหน่อยเถอะช่วงนี้ข้ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีจะส่งผลกระทบต่อลูกหรือไม่ หลังจากเฟิงจิวช่วยนางจับชีพจรแล้วก็ชักมือกลับชีพจรมั่นคงมากไม่เป็นไรเพียงแต่ท่านต้องผ่อนคลายอารมณ์ให้มากๆเมื่ออารมณ์ดีแล้วเด็กจะรับรู้ได้นางพูดพลางมองจินเสือซางท่านบรรเลงเพลงฉินเป็นอย่างไรไม่รู้ว่านางถามเช่นนี้ด้วยเจตนาใดจินเสือซางมองนางแล้วจึงกล่าวเล่นไม่เป็นหรอกเฟิงจิวยิ้มเพียงพูดเพลงฉินที่ผ่อนคลายน่ารื่นรมเป็นผลดีต่อเด็กในครรภ์ ตอนที่ 3470 ไม่คาดคิดฟังแล้วจินเสือซางก็ชะงักไปเล็กน้อยมองวันเย็นเช่นว่า อีกทั้งมองหน้าท้องของนางครั้งหนึ่ง จากนั้นพยักหน้า อืม ข้ารู้แล้ว หวนเยียนเชินวาไม่ได้สนใจเขาเพียงมองเฟิ่งจิวเพื่อถามว่า อีกประมาณ1 เดือนจะถึงงานแต่งงานของเจ้ากับโม่เจ๋อแล้วเหตุใดเจ้ายังมาหาข้าที่นี่อีก ไม่ต้องช่วยงานในจวนหรอกหรือ เฟิงจิวยิ้มขึ้นงานพวกนั้นมีพวกท่านพ่อท่านแม่ข้าเตรียมแล้ว ข้าเข้าไปยุ่งไม่ได้ ส่วนพวกชุดแต่งงานโม่เจ๋อบอกให้เขาจัดการเตรียมเอง อีกสักพักจะให้คนส่งมาให้ข้า ดังนั้น ตอนนี้เรียกได้ว่าข้าเป็นคนว่างแบบสุดๆ เรื่องการแต่งงานของเจ้าแพร่สะพัดออกไปแล้ว ถือว่าสั่นสะเทือนทั้งโลกเบื้องบนและเบื้องล่าง ข้ากังวลว่าจะมีคนถือโอกาสนี้ก่อความวุ่นวายหวนเยียนเชนวากล่าวในใจเป็นห่วงพิธีการแต่งงานของเขา คนที่โลกเบื้องล่างนะช่างเถอะ แต่ฝั่งโลกเบื้องบนไปจนถึงศัตรูที่ซุ่มอยู่ในที่ลับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถือโอกาสก่อเรื่องอะไรในงานแต่งของพวกเขาหรือไม่ เฟิงจิวส่ายหน้าไม่มีทางข้าพนันว่าพวกเขาไม่กล้า พวกเขาหารือกันเรื่องนี้แล้ว แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าศัตรูเหล่านั้นของพวกเขาน่าจะไม่กล้าก่อเรื่องในงานแต่งของพวกเขาอีกอย่าง พวกเขาสองคนมีพลังในระดับราชันเทพ คนที่มาร่วมแสดงความยินดีต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งในระดับต่างๆ จะมีก็แต่คิดว่าชีวิตนี้ของพวกเขายืนยาวเกินไปถึงได้กล้าก่อเรื่อง สองคนกำลังพูดคุยกันกินน้ำแกงไปด้วยจินเสือซางนั่งอยู่ข้างๆอย่างเงียบเชียบ ช่วยหวันเยียนเชนวาเติมน้ำแกงตอนนางกำลังคุยกับเฟิ่งจิวจนกระทั่งเลิงวายกอาหารเข้ามาด้วยตนเอง มีเฟิ่งจิวอยู่ด้วยหวันเยียนเชนวากินข้าวไปเกือบครึ่งถ้วย ส่วนในป่าท้อนั้นห้าวเอ๋อกำลังเที่ยวเล่นไปทั่วอย่างสบายใจ ก่อนจะเจอกับหวันเยียนซือซานที่กำลังเมาได้ที่ เลิงซวง มีเจ้าตัวเล็กด้วยหรือ พวกเจ้ามาได้อย่างไรหวันเยียนซือซานหรี่ตา เรอออกมาครั้งหนึ่งก่อนถามอีกเฟิ่งจิวก็มาด้วยใช่หรือไม่ เห็นเขาเมาเล็กน้อยร่างกายงนเงินเลิงซวงถอยหลังไปครึ่งก้าวนายหญิงอยู่ที่ด่านด้านหน้า อ๋อหวันเยียนซือซานตอบรับเสียงหนึ่งมองหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็กแล้วถาม พวกเจ้าไม่ไปเลยพวกข้าอยากไปเก็บผลท้อห้าวเอ๋อเอ่ยขึ้น มองเขาก่อนบอกว่า ท่านเมาแล้ว พร้อมกันนั้นก็ดึงเลิงซวงให้ถอยหลังไปไกลหน่อยเพราะไม่ชอบกินสุราบนตัวอีกฝ่ายหวนเยียนซือซานอ้าปากหัวเราะเสียงดัง เมาหรือไหนเลยข้าจะเมาง่ายปานนั้น เขายื่นมือไปลูบศีรษะห้าวเอ๋อใครเล่าจะรู้ว่าห้าวเอ๋อกลับถอยหลังไปอีก เท้าเหยียบก้อนหินหนึ่งจึงสะดุดเข้า เขาที่เสียการทรงตัวพาเลิงซวงหงายหลังล้มลงไปด้วย ระวังเลิงซวงร้องขึ้นก่อนก้าวเท้าและยื่นมือไม้จะประคองเขาทว่าหวนเยียนซือซานเขาหงายหลังไป จึงยื่นมือไปประคองเขาไว้ก่อน ตอนนี้ทั้งสองคนเกือบชนกันเพราะไม่ทันระวัง เลิงซวงถอยหลังไปตามสัญชาตญาณเพราะถูกห้าวเอ๋อคว้าเอาไว้ นางจึงล้มลงไปบนพื้นด้วย จิตใต้สำนึกของหวันเยียนซือซานบอกให้ถอยทว่า สายตาเขาที่กำลังเมาเล็กน้อยนั้นกลับเหลือบไปเห็น ว่าที่บนพื้นด้านหลังของเลิงซวงมีหินแหลมขนาดใหญ่เท่าฝ่ามืออยู่ก้อนหนึ่ง หากนางล้มลงไปโดนต้องได้รับบาดเจ็บแน่ ทันใดนั้นเขาที่เดิมทีคิดจะถอยออกไปก็พลันโน้มตัวไปข้างหน้า ยื่นมือไปประคองเอวนางก่อนจะดึงเข้าหาตัวพร้อมทั้งดึงห้าวเอ๋อที่กำลังจะล้มลงขึ้นมาด้วยเช่นกัน ทว่าพอทำเช่นนี้แล้วก็เท่ากับว่าหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็กล้วนถูกดึงเข้าไปในอ้อมกอดของเขา เขาชะงักค้างไปเล็กน้อยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลิงซวงและห้าวเอ๋อเลย